สวัสดีครับท่านพิธีกรทั้งสองท่านครับ
ครับ ครับเอาแค่สัปดาห์2สัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ยก็หวิดล่มกันไปหลายครั้งแล้วมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาก็พยายามมาหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่สำเร็จสักทีนะครับหลังจากนี้จะต้องมีมาตรการอะไรออกมาเพิ่มเติมไหมครับ
ครับต้องกราบเรียนทุกท่านนะครับ
ครับ
ในเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนนะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับมาสัปดาห์นี้ครับที่มันเริ่มมีปัญหาอีก
ครับ
ก็คือในวันพุธนั่นแหละนะที่ผ่านมาก็ปรากฏว่า
ครับ
ฝ่ายค้านก็นับองค์ประชุมซึ่งเป็นสิทธิ์ของฝ่ายค้านที่จะทำได้
ครับ
ครับ
วันนี้ต้องยอมรับในข้อเท็จจริงก่อนว่า เราเองเนี่ยเป็นรัฐบาลที่เสียงปริ่มน้ำ ก็เกินมาไม่เกิน10 กว่าเสียง
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานที่เกิดปัญหาเนี่ยฝ่ายค้านก็พยายามจะนับองค์ประชุมอีก แต่ข้อเท็จจริงก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะต้องทำได้แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยปรากฏว่า มีรัฐมนตรีหลายท่านนะฮะที่มีงานเปิดของมหาดไทย ที่ประชุมกับระดับ มหาดไทยทั้งหมดก็มีรัฐมนตรีหลายท่านที่ออกไปร่วมงานมาท่านรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมซึ่งมันตรงกับเวลาที่ทำงานในสภา
ครับ
แล้วก็ผมเองก็เช็คได้ว่าสสอย่างพรรคผมก็มี 2-3 คนที่นอนอยู่โรงพยาบาล ไม่สามารถออกมาได้ซึ่งการเจ็บป่วยเนี่ย10 กว่าเสียงเนี่ยแต่ละพรรคก็มีคน2 คน
อืม
มันก็หายไป5-6 เสียงนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็ปริ่มน้ำจริงๆ นะแต่ว่าฝ่ายค้านเนี่ยพยายาม จะใช้เทคนิคอย่างเงี้ยเพื่อรับองค์ประชุมแต่ว่าสุดท้ายเมื่อวานเนี่ย เราก็ให้นับแบบ ขานชื่อซึ่งทอดเวลาประมาณชั่วโมงคนที่อยู่ข้างนอกก็กลับเข้ามา ทำให้สภาไม่ล่มในเมื่อวานนะครับสามารถดำเนินการต่อได้แต่ว่ามันเสียเวลาสภาไปเนี่ย
ครับ
ตรงเนี้ยมันบางครั้งก็ต้องดูว่า จริงๆต้องการอะไร คือถ้าล่มไปในบางครั้งผมก็เสียดายว่ากฎหมายที่สำคัญ หรือรายงานของส่วนราชการที่มาชี้แจงสภาเนี่ยมารอกันหลายชั่วโมงปรากฏว่าถ้าล่มไปปุ๊บเนี่ยเสียหายหมดครับ ไม่ว่า
ครับ
หลายเรื่องหลายอย่างเพราะฉะนั้นเสียงปริ่มน้ำเนี่ยมันทำให้การทำงานลำบากดังนั้นวิธีการแก้ ซึ่งผมก็ต้องคุยกับทางคณะรัฐมนตรีว่าเป็นไปได้ไหมพุธพฤหัสเนี่ยอย่าได้มีกิจกรรมอะไรเลย ถ้ามีก็ให้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ไปดำเนินการแต่ว่าอย่างเมื่อวานที่ท่านภูมิธรรมต้องไป ซึ่งเป็นงานใหญ่มากเรื่องการปราบปรามยาเสพติดนะที่ต้องทำจริงจังทั้งประเทศก็เข้าใจรัฐมนตรีช่วยหลายท่านก็ต้องไปร่วมงานนะครับรวมทั้งกระทรวงเกษตรก็มีงานเหมือนกัน
ครับ
นะมันซ้อนกันซึ่งต่อไปก็ต้องขอความร่วมมือไปยัง กระทรวงต่างๆนะว่าอย่าได้จัดพุธพฤหัส ก็หลายคนเนี่ยเป็นรัฐมนตรีแต่ว่ายังเป็นสสเขตอยู่ก็มีนะฮะมันก็เป็นปัญหาถ้าเป็นปฏิริษีเราก็ยังขอให้ท่านลาออกได้แต่นี่คือปัญหาที่ต้องแก้ไข แต่การที่
ครับ
นิดหน่อยที่เกินเสียงไป5 เสียง10 เสียงอะไรเนี่ยมันก็เป็นปัญหาแต่ว่าถ้าจะเล่นกันอย่างนี้มันก็จะเสียมากกว่าได้บางเรื่อง หมายความว่าถ้าจะประชุมต่อก็อาจจะมีปัญหาเรื่ององค์ประชุมแต่ว่าถ้าไม่ไปเลยเนี่ยในการบังคับ บัญชาในการทำงานของฝ่ายราชการที่ต้องประชุมเร่งปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดถ้าหยุดชะงักไปเนี่ยมันก็เสียเวลาไปอีกเนี่ยครับเพราะฉะนั้นผมต้องมองว่ามันได้หรือมันเสียกับหน่วยงานราชการมาจาก
อืม
หลายๆกระทรวงมานั่งรอแล้วก็ไม่ได้ชี้แจงมันก็ผ่านไปที่ล้วนแต่เป็นความเสียหาย
ครับ
แต่ว่าเสียงปริ่มน้ำจริงไม่จริงนะแต่ว่าความที่ เป็นอย่างนี้ผมก็ต้องใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ต่อไปนี้ก็ต้องได้เจรจาส่วนราชการหรือ
ครับ
ไปทางกระทรวงต่างๆว่าอย่าได้จัดงานวันพุธพฤหัสซึ่งผมเสียดายนะครับว่าถ้าทำได้
อาๆ ครับ
บังคับการบริหารได้จะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างมากทั้งประเทศนะครับแต่ว่าทำอย่างไรได้เนี่ยเราเป็นรัฐบาลที่เสียงปริ่มน้ำก็ต้องทนกันอยู่อย่างนี้ต้องทำต่อไป
ครับ
ครับ
ผมว่าลำบากไม่ลำบากเหนื่อยไม่เหนื่อยครับ
คุณวิสุทธิ์คุยกับวิปฝ่ายค้านหรือยังครับว่า อาจจะคุยไปว่าอย่าใช้วิธีนี้เลยหรือว่าเจรจากันยังไงมีคุยกันบ้างไหมครับ
ก็ความจริงกับคุณประกรณ์วุฒิที่คุยกันอยู่ในพรรคประชาชนเขาก็มีเหตุมีผลนะครับแต่ว่าเขา
ครับ
อืม
ก็ไม่ได้มานับหรอกเขาก็แต่เขาก็ไม่เป็นองค์ประชุมให้แต่ก็คุยกันตลอดครับไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับ
เมื่อวานนี้ที่เรา เตรียมการ งบประมาณอาทิตย์หน้าทางฝ่ายค้านทั้งหมดก็ไปนั่งคุยกันนะครับโดยเฉพาะทีมพรรคประชาชนเนี่ยซึ่งเป็นเสียงส่วนใหญ่ก็
อืม
ของฝ่ายค้านเนี่ยก็มานั่งคุยกันด้วยเหตุด้วยผลก็ไม่ได้มีอะไรที่ขัดแย้งกันนะครับแต่ว่า
ครับ
บางอย่างเนี่ยเขาก็จำเป็นที่ว่าไม่แสดงตนในฐานะที่ฝ่ายค้านอย่างพรรคภูมิใจไทยนับองค์มาเนี่ยเขาด้วยมารยาทเขาก็ไม่แสดงตนมันก็ทำให้
อืม
อุดปิดแต่ผมเนี่ยต้องดึงคนเข้ามาให้ได้ตามรัฐมนตรีหลายคนที่อยู่ในงานต่างๆต้องมาให้ทันนะ
ครับ อืม
มันก็เสียเวลาไปชั่วโมงเศษเนี่ย
ครับ
ไอ้ชั่วโมงเศษนี่ผมมองว่ามันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองมหาศาลนะค่าใช้จ่ายในสภาเนี่ยเยอะมาก
ครับ ครับ
ซึ่งค่าใช้จ่ายเหล่านี้ผู้แทนไม่ได้จ่ายครับรัฐบาลต้องจ่าย
อืม
คุณวิสุทธิ์ขอนิดนึงครับ
เป็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชนครับ
คุณวิสุทธิ์คุยกับคุณประกรณ์วุฒิซึ่งเป็นประธานวิปฝ่ายค้านแล้วก็เป็นสสพรรคประชาชนแต่เมื่อวานนี้คนที่เสนอให้นับคือสสจากภูมิใจไทย อันนี้เป็นการเมืองหรือเปล่าเป็นเกมการเมืองหรือเปล่าครับ
ใช่ถูกต้องครับ ก็เป็นการเมืองนั่นแหละเขาก็อยากจะเอาญัตติด่วนเข้ามา โดยปกติเนี่ยที่ระเบียบวาระการประชุมวันพฤหัสเราก็จะเปิดโอกาสให้เอาญัตติด่วนเข้ามา ญัตติด่วนเข้ามาแต่ไม่ใช่มาตัด กระทู้สดหรือกระทู้ทั่วไปหรือวาระอื่นมันต้องไปต่อท้าย แต่เขาก็ยืนยันจะเอามาก่อนแต่เราก็อยากเลือกรองประธานก่อน
ครับ
รองประธานคนที่หนึ่งต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าทำไมต้องเลือกรองประธานสภาก่อน
อา
เนื่องจากว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย มันจะเลิกประมาณเที่ยงคืนทั้ง3 วันนะครับ
ครับ
ถ้าไม่เลือกรองประธานสภาก่อนเนี่ยก็จะมีปัญหาในทางทำหน้าที่ ท่านประธานวันนอร์ท่านรองประธานฉลาดซึ่งก็มาใหม่ทีนี้มันว่างอยู่ที่หนึ่งแต่ว่าประชุมตั้งแต่9 โมงถึงเที่ยงคืนนะครับทุกวัน3
ครับ
วันเนี่ย
ครับ
มันก็จะหนักหนาสาหัสถ้า2 คนเพราะฉะนั้นเราก็มีความจำเป็นอย่างเร่งด่วนจะต้อง เลือกรองประธานสภาคนที่หนึ่งขึ้นมาก่อนเพื่อจะได้ไปช่วยกันทำหน้าที่
อืม
ในบัลลังก์3 วัน 3 คืนอันนี้เป็นงานหนักอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยก็เราเตรียมการมองไปในอนาคตว่างานจะหนักมากถ้า2 คนคงไม่ไหว
ครับ อา
นะครับเพราะฉะนั้นก็พวกเราเนี่ยยังเข้าออกเข้าออกออกไปทานข้าวทานอะไรได้
ๆครับ
ไปทานกาแฟได้แต่คนนั่งข้างบนนี่ถ้า2 คนก็จะหนักหนาสาหัส
อืมอืม
ถ้าไม่ทำมันจะเสียประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมือง
ครับ
เรื่องงบประมาณต้องผ่านให้ไวแล้วก็จะต้อง
ครับ
บังคับใช้งบประมาณให้ไปถึงหน่วยงาน ต่างๆทั่วประเทศซึ่งรองบประมาณส่วนนี้อยู่
ครับ
มันก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างหนึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่เราก็มีความมุ่งมั่นที่จะทำอย่างนี้
อา
แต่เกมการเมืองเขาก็ไม่อยากให้เลือก
ครับ
เขาก็จะเอาญัตติมาก่อนจะเอาญัตติมาเรื่อง
อืม
การเยียวยาอะไรซึ่งก็รัฐบาลก็ทำใครที่ผู้ว่าคนไหนมีปัญหาเมื่อประธานรัฐมนตรีมหาดไทยท่าน
ครับ
ให้งบไปแล้วจังหวัดละ100 ล้านคนไหนที่ไม่ใช้งบก็ย้ายไปเขาก็ทำแล้วแต่ว่า เราก็มองว่าอันไหนที่มันจะสำคัญกว่ากันเพราะฉะนั้นเราต้องมองว่าการเกมการเมืองเนี่ยมันเล่นได้แต่ว่าถ้าเล่นแล้วเนี่ยมันไม่ได้ก่อประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมืองเมื่อเกิดปัญหาเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ควรทำ
อืม อืม ครับ
ในฐานะอย่างนี้ดังนั้นต่อไปเนี่ยผมก็มีหน้าที่ต้องกำกับอย่างเต็มที่นะครับในฐานะประธานวิปผมถึงบอกว่าผมไปไหนไม่ได้เลย
อา
นะฮะ
<chuckles> ครับ
ก็พยายามทำอย่างที่เท่าที่เห็นนะผมก็ ตอบว่าสสรัฐบาลใครที่ไม่มาอยู่ผมก็บอกถ้าใครทำสภาล่มผมเปิดเผยรายชื่อหมดให้ประชาชนได้เห็นว่า
ครับ
คุณไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่แต่ว่าการเจ็บป่วยบางครั้งก็เกิดขึ้นได้
อืมครับ
อย่างเมื่อวานเนี่ยบางคนเนี่ยท้อง นะปวดท้องแล้วไปท้องแก่อยู่โรงพยาบาลผมยังต้องขอให้ออกมา
อืม
ขอให้ออกมาก่อนบางคนก็ถอดเข็มน้ำเกลือมาเนี่ย
โอ้
ต้องตามกันนะครับภาพรวมไทยทั้งชาติที่บางคน ยังนอนอยู่โรงพยาบาลผมว่าต้องขอออกมาก่อนได้ไหมขอหมอออกมาสักชั่วโมงเขาก็ออกมาให้นะฮะ
โอ้โฮ
อันนี้มันบางครั้งนี่ก็ไม่ใช่ว่าแต่เขาจะหนีอย่างเดียวเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเนี่ย
ครับครับ
เราก็ต้องบริหารตรงนี้ให้ได้ในท่ามกลางเสียงปริ่มน้ำแต่มันก็เป็นความท้าทายในการทำหน้าที่
อา ครับครับท่านวิสุทธิ์ครับ
ของวิปรัฐบาลแต่ว่าหนักไหมหนักมากครับ
อืมด้วยความเคารพครับท่านพิสุทธิ์ครับมีคุณผู้ชมเนี่ยบอกว่าถ้าไม่อยากทำงานเนี่ยยุบสภาไปเถอะทีนี้ถ้าเกิดว่าฝ่ายค้านเขากดดันมากๆแบบนี้เสนอนับองค์ประชุมแบบนี้ในช่วงเวลาที่อาจจะต้องพิจารณากฎหมายสำคัญกันกดดันหนักขนาดนี้มันมีความเป็นไปได้ไหมที่จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปถึงขั้นการยุบสภาเลย
อืม
คือวันนี้มันก็ยังไปได้อยู่
ครับ
ไม่ใช่ไม่อยากทำงานต้องกราบเรียนว่าถ้าถามว่ายุบสภาวันนี้
อืม
กฎหมาย ที่เราจะต้องนำพิจารณาในอาทิตย์หน้าเนี่ยเรื่องงบประมาณถ้าไม่ผ่าน
ครับ
ว่าจะเลือกตั้งอีกหลายเดือนก็เกิดปัญหานะครับคราวที่แล้วเนี่ยเราตั้งรัฐบาลไม่ได้หลายเดือน
อืม
ใช่ไหมครับพอตั้งรัฐบาลไม่ได้หลายเดือนก็มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ ครับ
ปัญหางบประมาณที่หลายหน่วยงานแต่ละไม่ว่าโรงพยาบาลกระทรวงสาธารณสุขต้องใช้เงินอะไรเงี้ยมันไม่ผ่านมันได้เฉพาะจ่ายเฉพาะเงินเดือนไปจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่
อืม
ซึ่งกว่าจะเลือกตั้งเสร็จมันอาจจะให้เวลาอีก 4-5 เดือนผมว่ายิ่งพังไปใหญ่
ครับ
เศรษฐกิจประเทศชาติผมว่าล่มเลยนะวันนั้นที่เราต้องทำเนี่ยวันนี้แม้จะยากลำบาก เราก็ต้องทำฝ่าฟันฝ่าไปให้ได้
อืม
แต่มันอาจจะเสียเวลานิดนึงถ้าไปนับองค์ประชุมกันบ่อยๆทีละชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ย
ครับ
ซึ่งผมก็ต้องมีสิทธิ์ที่ใช้เทคนิคเหมือนกันต้องพูดตรงๆผมก็ต้องให้นับเรียกรายบุคคล
อืม
อาคารชื่อ ก็จะต้องตามรัฐมนตรีอะไรที่อยู่ข้างนอกต้องเข้ามาให้ได้
ครับ
นะใครที่อยู่โรงพยาบาลก็ออกมาได้ก็ขอหมอออกมาก่อนมันก็พอจะผ่านไปได้แต่ว่ายากลำบากแต่ว่านั้นผมอยากให้นับองค์ประชุมเนี่ยนับได้
อืม
ผมก็ไม่ได้ขัดข้องแต่ว่าจะนับในโอกาสที่สำคัญเท่านั้นว่าวันนี้เกมนี้อยากเล่นอะไรก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเอาทุกอาทิตย์เนี่ยผมถามว่าถ้าเลื่อนการประชุมสภาไป2 ชั่วโมงถามว่าความเสียหายเกิดขึ้นไหมเกิดครับแต่ว่าเราก็ต้องพยายามทำเต็มที่ในทางหน้าที่เป็นวิปเนี่ยต้องรับผิดชอบอย่างสูงสุดแต่ว่าถามว่าเหนื่อยยากลำบากไหมใช่เรายอมรับว่าเหนื่อยยากลำบากแต่ว่าเราสามารถทำได้ไหมผมก็ยังเชื่อว่ายังสามารถทำได้และต้องฟันฝ่าอุปสรรคนี้ไปให้ได้นะครับ
ครับสุดท้ายนะครับก่อนหน้านี้มีไอเดียว่าจะให้รัฐมนตรีบางคนที่เป็นสสบัญชีรายชื่อลาออกจากตำแหน่งสสเพื่อที่จะดันคนอื่นขึ้นมา
ผมให้ลาออกไปแล้วครับ
หมดแล้วใช่ไหมครับ
ผมให้ลาออกแล้วท่านสุชาติตันเจริญนี่ลาออกไปแล้วนะครับแล้วก็ดร.หญิงเนี่ยผมก็ให้ลาออกไปแล้ว
อืม ครับ
อืม
ทีนี้อย่างเงี้ยอยู่ๆก็มีท่านพิเชษที่หลุดไป ใช่ไหม
อืม
มันก็ต้องมีการเลือกตั้งซ่อมแล้วก็ที่จังหวัดอะไรที่ศรีสะเกษแม้ที่ต้องเลือกตั้งซ่อมก็รอกัน เลื่อนไปก็ขายไปอีก2ที่เนี่ยมันก็ลำบากเหมือนกันนะครับแต่ว่า
อ๋อ
อย่างไรก็ตามผมยืนยันว่า ในอาทิตย์นี้เราก็ต้องมีการเจรจากับรัฐบาลเต็มที่เลยว่าขออย่างเดียวว่าพุธพฤหัสท่านอย่าเพิ่งมีกิจกรรมไม่ได้สำคัญก็ควรจะเลื่อนไปวันศุกร์
ครับ
ซึ่งเป็นวันที่ไม่มีการประชุมสภาเราก็ต้องมีการคุยตรงไหนที่มันเป็นข้อบกพร่องปัญหาในการแนวทางในการปฏิบัติเราก็ต้องแก้ไข
ครับ
ยอมรับว่ามันมีปัญหาไม่มีแต่ว่า จะแก้ไขได้ไหมผมว่ายังพอแก้ไขได้นะครับดังนั้นก็
ครับ
ยืนยันจะทำให้เต็มที่ไม่ได้อะไรหรอกครับผมเนี่ยต้องกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะว่าถ้าวันไหนสภาล่มผมก็บอกผมเปิดเผยรายชื่อทั้งหมดใครไม่อยู่
อืม
ครับ
ผมก็พูดในสภาซึ่งพูดแรงมากหลายคนก็บอกโอ้ไม่เคยมีใคร ขึ้นมาพูดแรงขนาดนี้ว่าใครขี้เกียจสันหลังยาวนี่ผมจะแจ้งให้ประชาชนได้ทราบผมไม่ได้
อา
อืม
บอกตลอดว่าวันพุธพฤหัสเนี่ยกรุณาสสเนี่ยอย่าได้ ออกไปข้างนอกเด็ดขาดนะฮะถ้ามีความจำเป็นไปโรงพยาบาลเนี่ยเร่งด่วนนี่ผมไม่ว่ากันแต่ในกรณีที่เชิญสสไปเป็นประธานงานแต่งงานศพงานบวช
ครับ
มันไม่ใช่หน้าที่นะฮะแต่ว่าจะต้องทำไม่ต้องทำแต่ว่ามันเหมาะสมไหมอันนี้ก็ต้องช่วยกันคิดนะครับนั่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าช่วยกันจับตานะครับอย่าแต่ให้แต่สื่ออย่างเดียวหรือให้แต่ประธานวิปอย่างเดียวพ
อืม อืม
ี่น้องประชาชนก็ดูได้นะครับในเขตเลือกตั้งท่านพุธพฤหัสในสสท่านมาประชุมไหม
ครับ
คนพวกนี้ถ้าละทิ้งหน้าที่ท่านก็พิจารณาได้อย่าได้เลือกตั้งเข้ามาอีกพอเวลาหมดสมัยก็แสดงว่าเขาไม่รับผิดชอบงานประชุมสภา
ครับ อา
แต่คนที่มาแล้วตั้งใจมาไม่อยู่ในพื้นที่พุทธสถานก็ต้องให้กำลังใจเขาซึ่งเขาทุ่มเททำงานให้ประเทศชาติบ้านเมืองนะครับผมถึงบอกว่าเงินเดือนคุณเป็นแสนนะ
ครับ เออ
ตอนที่คุณอยากได้เป็นเนี่ยคุณไปยกมือไหว้ชาวบ้านบอกว่าขอมารับใช้พี่น้องในประชาชนในสภาผู้แทนราษฎร
อืม
แต่พอเป็นแล้วเนี่ยอ้างติดงานนู่นงานนี้ภารกิจเยอะแล้วนี่ผมไม่ไว้หน้าอยู่แล้วครับ
ครับ
ครับ
เปิดเผยจริงๆของว่าไหนสภาล่มผมแฉรายชื่อให้สื่อได้เห็นได้ว่า
ครับ
อืม
คุณไม่รับผิดชอบหน้าที่ที่ผมกล้าทำอย่างนี้เพราะผมไม่ไว้หน้าใคร
ครับ
ในการทำหน้าที่ประชาชนจะได้ตรวจสอบได้
อา
นะครับว่าผู้แทนของท่านเนี่ยได้ทุ่มเททำงานอย่างจริงจังแต่อาทิตย์ที่จะถึงนี้ต้องบอกท่านเลยนะครับว่า13 14 15เนี่ยผู้แทนก็ต้องเลิกกันไม่ต่ำกว่าเที่ยงคืนนะครับกลับไปบ้านก็ตี
ครับ
1 ตี 2 เช้า
อา
ครับครับ
9 โมงก็ต้องมาลงชื่อประชุมอีกอันนี้ก็ต้องชี้แจงบางครั้งก็เป็นงานหนักจริงๆนะครับต้องกราบ
ครับ
ครับ
เรียนทุกท่านให้ทราบไว้นะครับ
อาล่ะครับช่วงนี้ตรวจสอบจากคุณวิสุทธิ์เท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับเอาละครับ ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ ครับ